จากที่เราได้ลองใช้อุปกรณ์ของ ไฟ isang 300 วัตต์นะครับที่เคลมไว้ว่า 300 วัตต์ โดยการจัดบรรยากาศในห้องเนี่ยก็คือว่า <coughs> ผมลองใช้ในห้องเล็กๆ ห้องไม่น่าจะเกิน 4x4 แล้วก็มีแอร์แล้วก็มีไฟด้านหน้านี่คือก็เป็นFV 200สำหรับ Godox นะครับ ไฟหลังก็เป็น Practical Light ปกติ ทีนี้สิ่งที่เราจะทดสอบวันนี้ก็คือว่า ผมอยากจะดูว่าตัวนี้เวลาเราใช้เนี่ยไมค์ด้านหน้าที่ผมใช้ก็คือเป็น Micro Rode Micro นะครับสำหรับตัวเล็กที่เสียบได้โดยตรง แล้วก็มุมกล้องตัวนู้นก็จะเป็นที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นตัว GoPro แล้วก็ Rode Micro เหมือนกัน <coughs> ก็คือที่ผมจะจัดให้ดูเนี่ยก็ถ้าเราใช้ในสถานการณ์จริงเนี่ย มันจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาไหมเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยตัวไฟเนี่ย พัดลมจะทำงานตลอดเวลา อย่างที่เจ้าของร้านเจ้าของที่เขาส่งไฟมาให้ผมนะครับเขาบอกแล้วว่า ไฟเนี่ย ไดตัวหม้อแปลงด้านบนตัวพัดลมด้านบนเมื่อเราเปิดมันจะทำงานตลอดเวลา แต่ว่าเมื่อตัวเนี้ยไอตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัว control หรือตัวหม้อแปลงที่แยกออกมาเนี่ย <coughs> มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเวลาที่มันร้อนเท่านั้น หลังจากที่ผมได้ลองใช้แล้วก็ได้ต่อเนี่ย ก็ยอมรับว่าไฟเนี่ยเมื่อเราใส่อุปกรณ์คือไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้แล้วกันเขาเรียกว่าเนี่ยตัวเนี้ย เมื่อเราใส่ตัวเนี้ยยอมรับว่าแสงที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะพุ่งแล้วก็แรงมากกว่า Godox แต่ว่าตอนแรกที่ผมเปิดไฟเท่ากันลองทดสอบทั้งสองอันที่เป็น 200 กับ 300เนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมองไม่ออกว่าแตกต่าง แต่มีส่วนที่เรารู้สึกผมรู้สึกว่ามันติงก็คือว่าทีนี้เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะนี่ก็คือว่าในระยะเนี่ยจาก GoPro เราก็จะเห็นนะครับ ระยะนี้จากตัวกล้อง ตัวนี้ที่ผมตั้งอยู่เนี่ย ไปหาตัวไฟ 300 เนี่ยระยะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร โดยประมาณ นะครับ ก็คือระยะพอๆกันกับผมเนี่ย ประมาณพอๆกัน เสียงพัดลมเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 จุด ก็คือด้านบนเนี่ยมันจะดังอยู่ตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าแอร์เราเบาไปเลยทีเดียวทั้งที่ตอนแรกรู้สึกว่าเราแอร์ในห้องเรารู้สึกว่ามันดัง ทีนี้ผมปรับไป 100%เต็มนี่นะครับ 100%เต็ม สิ่งที่มันติงก็คือว่าจริงๆแล้วแสงมันจะสว่างกว่านี้นะแต่ว่าผมใส่สนูตก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจาก Amplifo อะไรสักอย่างที่มันสามารถที่จะบังคับไฟบังคับสีไฟแล้วก็บังคับ รูปร่างของไฟได้เนี่ยคือเป็นประมาณนี้ครับก็คือสามารถที่จะบังคับได้ก็คือสั่งใน Lazada เหมือนกันก็คือน่าจะมาเป็นส่วน คล้ายๆกับของ Nanlite ที่ใช้กับ R60 Forza 60 นะครับก็มาคล้ายๆเราก็ต้องซื้อตัวนี้ต่างหากทีนี้เนี่ยผมจะลองให้ดูนี่คือถ้าลักษณะถ้าเราไม่มีตัวนี้แต่ตัวนี้มันร้อนพอสมควรเนาะผมก็เลยยังเปิดไว้นี้ถ้าเกิดสมมุติปกติผมใช้ตัวนี้ กับตัวไอ้ Godox 200 เนี่ยรู้สึกว่า particle ข้างหลังเนี่ย ไอ้ไฟไม่ใช่ particle ไฟที่เป็นตกแต่งข้างหลังที่เป็นรูปเงาข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยชัดแต่พอเป็น300ของ isang รู้สึกว่าชัดได้ชัดเจนเดี๋ยวเราลองใส่อันนี้ดูนะครับ โหร้อน โอเค พอใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็ปรับวงได้ใช่ไหม อันนี้ผมปรับให้เป็นแบบนี้ แสงก็จะเป็นแบบเป็นลำเป็นเส้น ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็แล้วแต่เราว่าเราจะ นี่ใหญ่สุด อันนี้ก็จะชัดหน่อย ก็จะเบลอหน่อย สังเกตเสียงแล้วกันนะครับพอตัดเสียงไปที่ตัว GoPro เนี่ย ก็จะได้ยินเสียงใกล้ก็คือว่าตอนนั้นประมาณน่าจะมาสัก30เซนจากตัวลำโพงจากตัวไฟนะครับแต่ตัวเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าเวลาเราหรี่เราเพิ่มไฟเนี่ย ตัวปลั๊กเนี่ยไอตัวหม้อแปลงตัวเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยตัวหม้อแปลงที่เราได้มา <coughs> เวลาเราหรี่สมมุติเราหรี่โอเคเราหรี่ไปที่สัก ตอนนี้อยู่ 100% นะมองไม่เห็นเนาะ 100% อยากเห็นแสงข้างหลังมากกว่า ทีนี้ อันนี้อยู่ที่ 70% 50% หรือ ตอนนี้ประมาณ 40% แต่กลายเป็นว่าไม่เห็นแสงเลย ไม่เห็นแสงเลยแล้วเรามองดีๆก็คือว่ามันจะทำงานอยู่ตลอดเวลา สมมติผมลงไปก่อนนะ อยู่ที่ 50% ก็คือแสงจะตัดแล้วจนไม่เห็นแล้ว ก็คือเหมือนกับว่ามันเร่งอยู่ที่ก็คือในความจริงถ้าเราไม่ใส่ตัว particle ไม่ใส่ตัวควบคุมแสงตัวนี้นะครับ ผมก็ยอมรับว่า ในตอนแรกที่เราไม่ใส่เนี่ย <coughs> ก็เวลาเราหลีไปถึง 50% เนี่ยแสงไม่มีสมมุติเดี๋ยวผมจะลองตัดดูก่อนนะเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่ามันร้อนเหลือเกินผมจะทำไงเนี่ย ผมเบาก่อน มันร้อนมาก โหร้อนมากเลย ไม่กล้าปรับจับ โหร้อนมาก ละลายเลยทีเดียวตัวเหล็กเนี่ย จะใช้ตัวนี้ก็ต้องระวังดีๆหน่อยนะครับเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นไฟที่ร้อนพอสมควร อ่ะ จะเป็นไหนเนี่ย จริงแล้วผมมองว่าอาจจะเหมาะเดี๋ยวผมรอไฟเบาก่อน อาจจะเหมาะถ้าสมมติว่าเราใช้นอกสถานที่แล้วเป็นในสถานที่ที่ประมาณว่า ไม่ได้ต้องการเสียง ที่เงียบมากนักหรือถ่ายหนังหรือถ้าเป็นงานแต่งหรือถ้าเป็นงาน outdoor หรือเป็นงานอีเวนต์หรืองานเดินแบบหรืออะไรลักษณะนั้นน่ะ ผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะเหมาะมากแต่ถ้าเกิดในการที่เราจะใช้ในสตูดิโอเล็กๆแล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าบางคนจะต้องการในเมื่ออยู่ในสตูดิโอเล็กๆเราจะต้องการ ไฟที่มันแรงขนาดนี้ไปเพื่ออะไรเพราะจริงๆแล้วเราซื้อ Forza หรือว่าตัวไฟเล็กๆ 60D หรือ 100D อะไรก็ได้ที่มันตัวเล็กๆหน่อย Night Photo อะไรก็ได้ที่มันใช้ได้ในสตูดิโอเล็กๆแต่ว่า พอผมมีเนี่ยผมมีตัวไอ้ Forza 60D กับตัว Godox 200 เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่พอเราอยากจะใช้ที่มันตัวใหญ่ตอนล่าสุดที่เราใช้ในงานอบรมอะไรสักอย่างเนี่ยไฟดวงเดียวมันแรงไม่พอก็เลยคิดว่าอยากจะมีตัวนี้เข้ามาแต่เหมือนกับว่าพอเราใช้ในห้องเล็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดใช้ในที่สถานที่ที่แบบว่า ห้องประชุมใหญ่ซึ่งห้องประชุมใหญ่ในความเป็นจริงแอร์มันดังอยู่แล้ว พอแอร์มันดังอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีผลอะไรกับตัวนี้เท่าไหร่อันนั้นอาจจะเหมาะแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายหนังต้องการแสงแดดแรงๆที่แสงสาดเข้ามาแล้วไม่ต้องการเสียงหรือเราอัดเสียง voice over แยกแต่ก็แล้วแต่จุดประสงค์นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าในความเป็นจริงถ้าเกิดว่า ถ้าเขาพัฒนาแล้วก็ตัวเนี้ย ทำได้ดีกว่านี้ก็หมายถึงว่าถ้าสมมุติเราเปิดที่ประมาณ 15% 20% แล้วแสงมันออกชัดเจนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ใช้ได้กว้างมากขึ้นก็ในมุมมองของผมนะแต่ว่าก็แล้วแต่รวมแต่ว่าสิ่งของที่เขาให้มา material ตัวนี้ไม่ร้อนเลยตัวพัดลมตัว หม้อแปลงที่อยู่ตรงนี้ไม่ร้อนแล้วตัวสายก็ถือว่าแข็งแรงดีแต่ไฟ300เนี่ยเรายอมรับว่ามันร้อนพอสมควร เดี๋ยวผมลองถอด ฮึบ ฮึบถอดได้ไหม ผมปิดหมดก่อน โอ้โหร้อนมากเลย ผมจะใช้ถุงมือก็ไม่ได้มันร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆเพราะมันเป็นเหล็กเนาะ ร้อนรอก่อน ในงานตัวนี้ก็คือถ้าฟังจากเสียงด้านบนจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ ไมค์ที่จ่อตรงนั้นเราจะได้ยินเสียงตลอดเวลา เดี๋ยวลองดูผมก็ไม่รู้ยังไม่ได้ว่าลองฟังเสียงว่าเสียงพอเราออกจากตรงนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างเราก็อยากจะ ลองดูอีกทีแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าเรามีโอกาสผมก็อยากจะลองเอาไปใช้ ในงานที่เป็น outdoor ดูอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีบัตเจ็ตไม่เยอะแล้วงานก็ไม่ได้เยอะแล้วอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยในมุมมองของผมเนี่ย สำหรับผมเองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมากเท่าไหร่นัก <coughs> เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ออกไปถ่ายหนังบ่อยแล้วก็ภายในห้องเล็กๆแค่นี้ไฟที่มีอยู่เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่จำเป็นต้องมีถึง3ดวง4ดวงอะไรเงี้ยในมุมมองของสำหรับของผมนะครับแต่สำหรับของเพื่อนๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะซื้อตัวนี้แล้วเป็นตัวเดียวที่เราจะซื้อไว้ใช้เลยเนี่ย แล้วครอบคลุมทุกอย่างเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องยอมรับกับใจว่าโอเคมันจะมีเสียงนะถ้าเราจะไว้ในสตูดิโอเล็กๆเนี่ย กับบางรุ่นที่เสียงมันเงียบจริงแล้วก็เสียงแรงแสงแรงจริงๆ อย่างสมมุติเราเห็นถ้าเป็น Nanlite ที่เป็น300 FS นะครับก็คือเขาเปิดแค่ 10% หรือ 5% เองด้วยซ้ำแต่คือไฟมันออกมาชัดเจนหลังที่ผมเคยดูรีวิวของเทพแกดเจ็ตนะ ก็มันออกมาชัดเจนก็ ลองชั่งใจดูแต่ว่าตรงนั้นราคาเนี่ยมันก็เหยียบเข้าไปถึงที่ประมาณ 12,000 11,000 12,000 แล้วแต่ว่ามันก็ใช้ครอบคลุม แล้วก็ผมถ้าที่ผมฟังจาก ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็บอกว่าชัดเจนว่าโอเคตัวไฟเนี่ย ถ้าเขาเทียบกับตัว อะไรนะ Adobe ไม่ใช่ Adobe ถ้าเขาเทียบกับตัว ถ้าเขาเทียบกับตัว ไม่ใช่อะไร Aputure ถ้าเขาเทียบกับตัว Aputure เนี่ย300เนี่ยก็คือเวลาเขาใส่ snoot ไม่ใช่ snoot เวลาเขาใส่ตัว กันแดดตัวเนี้ยก็คือว่า มันใช้ได้ดีเขาก็บอกว่าโอเคมันใช้ได้ดีเลยทีเดียวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่มีตัวครอบตัวนี้มาให้นะครับ ตัวครอบตัวนี้มันจะเป็นตัวครอบไฟก็คือ ตัวครอบไฟที่มันเป็นแผงไฟที่ผมได้เป็นของตัว Godox 200D ไอ้200 Godox FV 200 อยู่แล้วก็คือเป็นตัวครอบไฟแต่ว่าทางร้านก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ใช่ มันจะทำให้เกิดปัญหาหรืออะไร ทำร้ายอะไรได้ง่ายอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมลองถอดออกตรงนี้นะเลยลองเปิดไฟให้ดู โอเค นี่ครับตัวที่ผมว่านี่ก็คือตัวนี้ตัวที่เป็นตัว ไฟก็คือ Aputure ไม่ใช่ Aputure โอ้ Ampliful ก็ไปกดได้ตอนที่มันลดราคานะครับก็จะประมาณ 6,000 กว่าบาทเหลือประมาณ 5,000 ก็คือครบเซตเลยมีตัวกันแสงมีตัวปรับสีเงาปรับอะไรได้เป็นของขวัญวันเกิดก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ปรับสีอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าถ้าเกิดไฟ ผมเอาตัวสนุนนี่ใส่นะ นี่นะเอาตัวนี้ของเข้ามาที่ใส่กับของเขา โอเคต้องให้ลงล็อกโอเคอ่ะทีนี้ เดี๋ยวดูนะครับพอผมเปิดเดี๋ยวพอผมเปิดก็คือถ้าสมมติอ่ะผมเปิดผมปิดกล้องไปก่อน แต่ผมไม่เห็นอ่ะ เปิดที่ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 40% เดี๋ยวผมก้มลง ตัวนี้ถ้ามองจริงๆแล้วคือเนี่ยมองดูตรงนี้นะครับ 30% 40 50 60% โอ้อันนี้ก็คือ ประมาณ 80% แสงสว่างมาถึงด้านข้างเลยอันนี้ 100% ก็คือ over เลยผมเปิด 1.8 นะครับ ก็ยอมรับว่าถ้าพอใส่ตัวนี้แสงมันสว่างจริงแต่ว่าเราต้องแลกมากับ ตัว เสียงดังนะครับทีนี้ผมจะลองดูตรงนี้ เดี๋ยวผมปรับใน ZVY ของผมให้เป็น F F8 ผมต้องปรับไปถึง F8 ด้วยกันนะครับ ถึงข้างหลังถึงจะไม่ over นี่ก็คือสิ่งที่เห็นณตอนนี้ แล้วกล้องด้านบนก็คงจะได้ยินเสียงอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเสียงมันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ <coughs> พอเห็นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆลดลงนะครับ ตัวนี้ไอตัวหม้อแปลงตัวนี้มันจะทำงาน แบบว่า เมื่อมันร้อนมันจะทำ แต่เมื่อมันเย็นมันก็จะดับของมันเอง ผมปิดก่อน ลงรถไปปุ๊บ อยู่ที่ 50% นี่คือ 50% อันนี้ผมยังเป็น F8 อยู่ 50% ผมเปิด F1.8 เหมือนเดิมมันก็ over ไป1บวก3 1.3 โดยประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะลองใช้ถ้าถ่ายด้านนอกมา อันนี้ผมเปิด 50% ด้านหลัง ไฟสว่างด้านหลัง นี่ครับ ประมาณนี้ 50% ทีนี้ผมจะทำยังไงถ้าผมจะลอง ตอนนี้ก็เปิด ใช้ ตัวกล้อง ZV-1 นะครับ แล้วก็ f 1.8 Speed Shutter 50 แล้วก็ ISO 250 ไฟด้านขวามือของผมนี่ก็คือเป็นตัว Godox 200 แล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็ใส่ Softbox ขนาดประมาณ 60 เซน คือมันก็จะไม่ค่อยฟุ้งไม่ค่อย soft เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น 60 เซนนะครับ แต่ว่าผมมีอุปกรณ์เท่านี้ก็เลยที่จะเปรียบเทียบให้ดู ทีนี้เนี่ย ผมก็จะลองดูว่าสีทั้งสองไฟเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหม แล้วมันแตกต่างได้ไหม โดยที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ไฟล์ ผมถ่ายด้วยไฟล์HLG 3 นะครับ แล้วก็เอาไปเกรดเป็นใส่รัด แล้วก็กลับมาเป็น709 อะไรประมาณเนี้ยก็ไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ก็คือว่าผมจะถ่ายเป็นแฟลชไปแล้วก็ไปเกรดสี แล้วดูว่าสีทั้ง 2 อันเนี่ยมัน work หรือไม่ work ยังไง ตอนนี้ด้านขวามือของผมเป็น Godox 200 นะครับ ผมจะปิดไฟ แล้วผมก็จะเปิดตัวนี้ ผมเปิดอยู่ที่ 12% ตอนนี้เป็น 12% สำหรับ Godox 200 นะครับ ทีนี้ผมจะเปิด อันนี้ค่า K มันก็ปรับไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ผมจะปิดตัวนี้ แล้วก็จะเปิดตัวนี้ที่ 50% นะครับ ดูนะ ปิดตัวนี้แล้วก็เปิดที่ 50% 50% นี่คือ 50% ของ softbox 90 ผมใส่ softbox 90 นะครับ ก็คือแสงมันก็จะนุ่มขึ้นมาหน่อย เอาไฟหายไปไหน แสงก็จะนุ่มขึ้นมาอีก แล้วทีนี้ลองดูว่าความแตกต่างระหว่าง เปิดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดตัวนี้ อันนี้เปิดไปที่ 50% ดูนะครับ ปึ๊บ เพราะว่าผมเปิดตัวนี้ 12% มันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนี่ 30 36 50% ในมุมที่เข้ากัน แล้วผมไม่ได้แก้กล้องอะไรเลย นี่ 50% นะครับสำหรับตัวไฟของตัวนี้มีกริดด้วยนะอันนี้มีกริดด้วยครับตอนนั้นดูอยู่ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นที่นะเราผมลองปรับดู ถ้าเป็นที่ 50% ฝั่งเนี้ยกับ f 1.8 เนี่ยมันโอเวอร์แน่นอน แล้วดูตัวนี้ถ้าผมปิดปุ๊บ แล้วผมเปิดที่ 50% ตัวนี้จะ soft ขึ้นมาทันที แล้วพอเปิดแล้วก็คือนี่ระยะไมค์ก็คือจากตัวนี้ ไปถึงตัวมุมด้านบนก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่ไมค์สัมภาษณ์หรือกล้องระยะเนี่ยกล้องระยะเนี่ยประมาณ1ช่วงแขน1ช่วงแขนผมเนาะ1ช่วงแขนกับอีก1ฝ่ามือโดยประมาณ ลองดูนะครับว่าทีนี้อย่าลืมว่าเมื่อเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยตัวหม้อแปลงด้านล่างเนี่ยมันจะทำงานเมื่อมันเกิดมีอาการร้อน มันจะทำงานของมันเองด้วย เพราะฉะนั้นไมค์ที่มันจะรับเสียงมามันจะรับทั้ง2จุดก็คือรับทั้งจุดที่อยู่ด้านบน ก็คือตัวไฟกับรับที่อยู่ตัวหม้อแปลงด้านล่างสำหรับอุปกรณ์ผมเชื่อว่า material แล้วก็ตัวเหล็กตัวสายต่อตัวอะไรเงี้ยไม่กองแกงไม่ใช่แบบพลาสติกแบบว่าไม่มีคุณภาพไม่ใช่ผมรู้สึกว่าจับดูแล้วบางทีรู้สึกดีกว่า อาจจะดีกว่าGodox รุ่นแรกๆบางตัวด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็น SL60 หรืออะไรตัวแรกๆนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ว่าอย่างที่ว่าก็มันก็มีบางอย่างที่เราต้องแลกมากับเรื่องราคาที่มันถูกลงสำหรับใช้งานสำหรับผมเองแล้วถ้าเกิดลองไปฟังในคลิปวิดีโอดูแล้วกันนะครับว่าเสียงเนี้ยระยะประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้ไมค์ไอ้ Rode Micro เนี่ยเสียงมันเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็มันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอัปเดตสรุปแล้วเนี่ยสรุปอีกทีนึงสำหรับวิดีโอทั้งหมดสำหรับไฟของแบรนด์ isang เนี่ย300 วัตต์ ราคา 6,000 นิดๆเนี่ยรวมส่งนะครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยก็สามารถไปติดต่อกับเขาได้โดยตรงผมไม่มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ พ่อค้าทั้งสิ้นนะครับ ก็คือว่าเราคุยกันแล้วเขาก็ส่งมาให้ทดลองใช้ ผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็ลองแล้ว น่าจะมีโอกาสที่ดี น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับอีกหลายๆคนที่ยังคิดไม่ออก แล้วก็อยากจะลองจับดู หรืออยากจะลองสัมผัสดู แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาวิดีโอที่ไหนนะครับ ผมก็ทำเพิ่งได้รับมาวันนี้แล้วก็ทำเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็จะตัดคืนนี้เลย ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษพ่อค้าด้วย แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดที่มัน พูดไปไม่ถูกต้องข้อมูลทางวิชาการอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษ ผู้ชมวิดีโอทุกๆคนด้วยนะครับ ก็อยากทำสนุกๆ เพราะว่ามันว่างก็ไม่ได้ทำก็ลองจัดไฟดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวไอแสงสำหรับ ไฟ 300 วัตต์ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ